ตกใจละสิ แหมจริงๆเลยนะ ดึกๆดื่นๆป่านนี้มาทำอะไรที่เขาหูว่างกันทำไมกันนะ ที่นี่ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่เจ้าคิดหรอกนะตามข้ามาสิข้าคือ Hutao เป็นหัวหน้าแห่งการเกิดใหม่หวังเชิงข้าจะช่วยเจ้าเองนะ อาเจยข้าจะส่งเจ้าไปโลกหน้าซะที่ไหนกันแค่ส่งลงหุบเขาเอง เอ๊ะ ทำไมผีเสื้อจึงมานำทางข้าอย่างนั้นน่ะหรอเป็นคำถามที่ดีเน่เพราะว่ามันคงอยากจะโตขึ้นไปเป็นซีรีส์หรือมั้งนะ <laughs> แต่สารานุกรมเดินได้อย่างท่านอาจารย์จงหรีน่ะจะต้องให้คำอธิบายที่แตกต่างจากข้าได้อย่างแน่นอน เอาล่ะถึงตรงนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้วล่ะนะ ทีหลังก็อย่าไปเที่ยวเล่นในสถานที่อันตรายอีกล่ะที่จริงแล้วถ้าเจ้าจะไปจริงๆข้าก็ไม่ได้ห้ามหรอกนะ นักผจญภัยเป็นลูกค้าสำคัญแห่งโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชิงนี้ข้ามีตั๋วส่วนลดให้เจ้าด้วยนะ <laughs> ว่าแต่จะมีเพื่อนร่วมทางที่จะไปด้วยหรือเปล่าช่วงนี้มีลดราคาพิเศษคนที่สองจ่ายครึ่งราคานะ <laughs>